บ่ได้กินตำบักหุ่งตำข้าวปุ้นใช้มือหยุมกินกันหลายๆคนแบบนี้โดนแล้วจ้าก็ตั้งแต่มาเฮ็ดงานกรุงเทพบ่มีหมู่มีพวกเนาะหญิงบ่ได้กินจุ้มกินซุ่มแบบนี้คืออยู่บ้านเฮาเนาะค่ะในความตั้งใจมื้อนี้ก็สิกินจุ้มกินซุ่มกันจ้าก่อนอื่นก็สิลวกเส้นข้าวปุ้นก่อนจ้าทุกคนจ้าเส้นขนมจีนจะเป็นเส้นขนมจีนอบแห้งของกินนัวครัวบ้านๆของเฮานี่แหละเด้อค่ะผู้ใดสนใจอยากสั่งซื้อไปลองชิมลองกินเบิ่งกะทักข้อความหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ไว้ได้เลยจ้าทุกคนมื้อนี้ชวนกันกับหญิงเปิ้ลแล้วก็น้องสาวหญิงเอ้ยคองถ่ากันตั้งแต่บ่ายสองนะคะรอน้องสาวเลิกงานห้าโมงหกโมงแลงจังสิมากินจุ่มกินซุ่มกันนัดกันตั้งแต่นั่งอยู่ในออฟฟิศอยู่หม่องเฮ็ดงานผู้ดีหญิงว่ามื้อแลงสิตำข้าวปุ้นกินแบบจั่วจาดฟาดบึ้มเนาะค่ะฝนตกลิ้นย้อยๆมื้อนี้ก็เลยบ่ได้ออกไปนั่งกินอยู่ข้างหน้าเนาะค่ะมาบัดที่นี้มาจวดกินอยู่ในห้องรถแล้วเนาะได้นัดกันแล้วจ้าตำโคกบักใหญ่เลยค่ะตำเต็มผ้ากระโตกเลยหญิงเอ้ยสีสันเป็นตาจั่วจาดฟาดบึ้มบ่ค่ะตำขนมจีนนะคะใส่ปูนาดองใส่เส้นดองแดงหัวไก่โอกแล้วก็ใส่เล็บมือนางจ้ะทุกคนมาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อตำเพื่อพี่น้อง
จั่ง
เอฟ ซี เพจกินนัวครัวบ้านๆเด้อค่ะทุกคนค่ะมาแซ่บๆนำกันหญิงมื้อนี้ครบเครื่องอีหลีนะคะเลิกงานมากกะค่ะมอเตอร์ไซค์ไปตลาดกับหญิงเปิ้นซอยเก้าสิบห้าจ้าได้ปูนาดองแล้วก็เม็ดกระถินมาสดๆเลยค่ะทุกคนก็ตั้งใจว่าสิมาตำกินแซ่บๆเนาะหญิงแต่ก็แซ่บอีหลีจ้ามื้อนี้เป็นการตำข้าวปุ้นใส่พระธาตุที่กินแล้วบ่มีรสชาติให้ติเลยหญิงหวานเผ็ดเค็มนัวพอดีพอดีค่ะทุกคนเส้นข้าวปุ้นนี่เหนียวนุ่มเด้งบ่อืดนะคะตำเส้นขนมจีนอบแห้งของกินนัวครัวบ้านๆของเฮาเนาะหญิงบ่อืดน้ำจ้ะเส้นจะเหนียวนุ่มเด้งเป็นเส้นเล็กๆเส้นน้อยๆแบบนี้เลยค่ะผู้ใดสนใจสั่งซื้อนะคะทักเข้ามาที่ข้อความได้เลยเด้อค่ะตอนนี้มีโปรโมชั่นนะหญิงซื้อสี่ห่อแถมหนึ่งห่อซื้อแปดห่อแถมสองห่อซื้อครบสามร้อยแถมอีกสามห่อแล้วก็จัดส่งฟรีโปรที่คุ้มที่สุดจะเป็นโปรห้าร้อยนะคะซื้อครบตั้งแต่สามร้อยบาทขึ้นไปส่งฟรีเลยจ้าแต่ว่าร้านของเฮาบ่มีบริการเก็บเงินปลายทางขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะทุกคนเอาสั่งซื้อเข้ามาเด้อหญิงเส้นเป็นเส้นแป้งสดนะคะไม่ใช่แป้งมันสั่งซื้อไปแล้วสามารถเก็บได้นานหนึ่งปีจ้าเบิ่งโลดหญิงวิถีครีเอเตอร์สามช่องผุนจ้าพากันทายทำอยู่นี่หญิงกว่าสิได้กินแต่ละคลิปแต่ละมือหญิงเอ้ยเป็นตาโพดตาโพบ่จ้าช่องชุ่มฉ่ำมาแซ่บๆนำกันจ้าทุกคนจ้าแล้วก็มีพี่น้อง
ร ซื้อ ร้าน
เอฟ ซี ทักเข้ามาถามหลายเนาะค่ะว่าถ่ายรูปออกมาจังใดให้ได้สีสันหน้าตาเป็นตาแซ่บหน้าตาเป็นตานัวแบบนี้นะคะนี่เลยจ้ะทุกคนจ้าไฟนางฟ้าที่ถืออยู่ในมือของฉันนี่ราคาบ่ฮอดหอมใบแดงเด้อจ้ะทุกคนไปกดไปตามเอาฉันปักตะกร้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะมีไฟเลิศนี่คือต้องไปตกแต่งไปเฮ็ดสีให้มันยากเบิ่งโลดหญิงสีแบบยั่วยวนเป็นตาแซ่บบ่มาจวดๆนำกันเด้อทุกคนแค่มีไฟกระจบครบในคลิปเดียวแล้วเนาะค่ะทุกคนมีไฟดีมีชัยไปกว่าครึ่งอีหลีหญิงสำหรับสายครีเอเตอร์เฮ็ดคลิปเฮ็ดช่องเฮ็ดเพจเนาะค่ะต้องมีไฟนี้ติดตัวไว้เขาเรียกว่าไฟนางฟ้าหรือไฟดารานี่แหละจ้ะไปหากดเอาที่ตะกร้าหรือว่าฉันปักไว้ให้อยู่ในคอมเมนต์นี่กดไปซื้อได้เลยเด้อค่ะทุกคนค่ะสะดวกสบายในการเฮ็ดคลิปเฮ็ดช่องอีหลีจ้าตั้งแต่ซื้ออุปกรณ์ทำมาหากินนี่มานอกจากโทรศัพท์ที่เรียกว่าคุ้มค่าแล้วก็มีไฟอันนี้แหละเด้อหญิงที่ฉันแบบว่าประทับจิตประทับใจหลายในการซื้อมาใช้ในการถ่ายทำรู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปอีหลีจ้ะทุกคนจ้ะอย่าไปหาถ่ายมืดๆมัวๆแล้วให้คนลงเบิงแล้วถามว่าถ่ายอีหยังเด้อหญิงเด้อมีไฟดีมีชัยไปกว่าครึ่งจะไปจัดไปตำเอาโลดหญิงอุปกรณ์ทำมาหากินเฮาบ่แม่นวัสดุสิ้นเปลืองดอกค่ะอย่าลืมนะคะทุกคนค่ะผู้ใดสนใจสั่งซื้อเส้นขนมจีนอบแห้งของกินนัวครัวบ้านๆกระทักข้อความเข้ามาได้เลยเด้อค่ะปกติราคาห่อละยี่สิบห้าบาทนะคะจัดโปรตอนนี้ซื้อสี่ห่อแถมหนึ่งห่อกระตกห่อละยี่สิบกว่าบาทเองเนาะค่ะทุกคนโปรที่คุ้มที่สุดจะเป็นโปรห้ห้าร้อยจ้ะ
สาม มี บ่
ซื้อครบ สามร้อย แล้วก็จัดส่งฟรี บ่มีบริการเก็บเงินปลายทางเด้อค่ะ ขอโทษขออภัยหลายๆจ้า พากันกินสามสี่คนหญิงเอ้ย หยุมหน้าหยุมหลังแซ่บหลายจ้ะทุกคนจ้า พาข้าวนี่มาทายกันเบิ่งว่าซุมฉันสิพากันกินเหมิดบ่ มันครบเครื่องแฮงอีหลีหญิง ตำข้าวปุ้นเส้นน้อยๆกับยอดผักเน่าอ่อนๆ แล้วก็ยอดผักบุ้งนาจ้า แซ่บตายบาดตายบาย โฮยแคบหมูลงไปอีก บัดทีนี้หญิงเอ้ย ไผบ่แซ่บให้ไปหาหมอ นาทีนี้บ่มีไผคุยอีหยังกันเลยจ้า สู้ตายคักอีหลีทุกคนจ้า เบิ่งโลดพากันหยุมค่ะว่าสิย่างตากันกินทุกคนเอ้ย มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้ไปแล้วจ้าทุกคน ขอตัวลาไปก่อน มากินยั่วเว้านัวหัวม่วนส่ำนี้แหละเด้อค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกการสนับสนุนช่องน้อยๆช่องนี้ของเฮา มื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีเด้อค่ะ